หลังคาตู้ทึบมีประตูเปิดยกขึ้นได้ทั้ง สาม ด้านพร้อมทำสีดำภายนอก แถมยังแอบซิ่งด้วยนะ สเปคมีอะไรกันบ้างไปชมกันเลย ตู้ทึบคันนี้ความสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบวัดจากพื้นกระบะใส่รถวีโก้สี่ประตู เป็นหลังคาทรงเตี้ยแต่ลูกค้าแอบซิ่ง ขอปีกท้ายแบบซิ่งเว้ากลางสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมประตูเปิดยกขึ้นได้ทั้งสามด้านทุกบานประตูใส่โช้คน้ำมันก็เปิดขึ้นง่ายๆสะดวกสบายแบบนี้เลยค่ะ ภายในคันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นกุด้วยไม้อัดสีขาวนะคะ แต่จะกุฉนวนกันความร้อนก่อนที่จะกุไม้อัดด้านในหนึ่งชั้น กุฉนวนกันความร้อนรอบคันเลยนะคะ จะช่วยลดความร้อนได้เป็นอย่างดีค่ะ การกุฉนวนของทางร้านเราจะกุให้ทุกส่วนแบบนี้เลยนะคะ กุก่อนที่จะหุ้มโครงสร้างให้ลูกค้าค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เราจะถ่ายภาพให้ดูก่อนที่เราจะส่งงานทุกครั้งค่ะ ภายในมีไฟเส้นแบบ แอล อี ดี ส่องสว่างภายในตู้หนึ่งดวงด้วยนะคะ ส่งมอบงานให้ลูกค้าเรียบร้อยค่ะ หลังคาแบบนี้สามารถใช้งานได้อเนกประสงค์มากๆนะคะ แถมยังเข้าที่จอดรถเข้าอาคารตามที่ลูกค้ากำหนดได้ด้วยค่ะ ทุกชิ้นงานมีรับประกันสินค้าหลังการขายเซ้นซ์ การช่างขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆ สวัสดีค่ะ